คิดว่าถึงเวลาที่เทคโนโลยี Face ID จะมาถึงคอมพิวเตอร์ Mac ของ Apple แล้วหรือยัง แต่ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นมาก การนำระบบนี้มาใช้ดูจะยังห่างไกลไปอีกหลายปี ลองมาดูกันว่าเหตุใด Face ID จึงเป็นเรื่องยากที่จะยกมาสู่ Mac รุ่นใหม่ๆ ในเร็ววันนี้ได้หากคุณเป็นแฟนตัวยงของ Apple และสนใจเรื่องนวัตกรรมด้านความปลอดภัย คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังกับข่าวลือที่ผ่านมาแต่เรามาทำความเข้าใจกันให้ละเอียดยิบ เพื่อให้ทุกคนที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญก็ตามทันได้ง่าย ๆ ข่าวลือเกี่ยวกับ Face ID สำหรับ Mac เกิดขึ้นบ่อยครั้งมานานหลายปีแล้ว แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณชัดเจนว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ การเปลี่ยนผ่านจาก Touch ID ระบบสแกนลายนิ้วมือที่คุ้นเคยไปสู่ Face ID ซึ่งใช้วิธีสแกนใบหน้าแสดงให้เห็นว่าการพัฒนานี้ยังคงเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ และอาจต้องรอเวลาอีกนาน มาร์ค เกอร์มันผู้สื่อข่าวจากบลูมเบิร์กที่เชื่อถือได้ ดูรายละเอียดได้ที่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www bloomberg com slash news slash article slash สองศูนย์สองห้าขีดหนึ่งศูนย์ขีดหนึ่งหก slash apple ขีด ready ขีด high ขีด end ขีด macbook ขีด pro ขีด with ขีด touch ขีด hole ขีด punch ขีด screen ได้รายงานว่า Apple กำลังพยายามปรับเปลี่ยนระบบยืนยันตัวตนในผลิตภัณฑ์ Mac จาก Touch ID ไปเป็น Face ID แต่ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นไปได้ยากมาก ในช่วงเวลานี้เองเกอร์มันและนักวิเคราะห์คนอื่นๆ ได้คาดการณ์เกี่ยวกับช่วงเวลาที่ Face ID จะปรากฏบน Mac ผิดพลาดมาแล้ว หลายครั้งตัวอย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกอร์มันเชื่อมั่ว ห้า ฟีเจอร์นี้จะมาถึงภายในไม่กี่ปี และในปีเดียวกันนั้น เองเขายังกล่าวว่า Apple วางแผนที่จะเพิ่ม Face ID ลงใน เอ็ม หนึ่ง ใน Mac แต่สุดท้ายแล้ว ก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงในปี สองพันยี่สิบสอง เขาบอกอีกว่า Apple อาจกำลังพัฒนา Face ID สำหรับ Mac อยู่แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเปิดตัวหรือไม่ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจลืมไปเกอร์มันไม่ได้นำเสนอข้อมูลใหม่ๆ เกี่ยวกับ Face ID สำหรับ Mac ในวันนี้มากกว่าที่เขาพูดไว้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย ดังนั้นฟีเจอร์นี้จึงอาจยังห่างไกลไปอีกหลายทศวรรษหรือมากกว่านั้น ซึ่งอาจทำให้แฟนๆ Apple รู้สึกหงุดหงิดกับความล่าช้าในการพัฒนานี้ แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจ และมีข้อโต้เถียงขึ้นมาบ้าง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทอม โบเกอร์รองประธานฝ่ายการตลาดของ Apple ได้อธิบายว่าทำไม จึงยังไม่มี Face ID บน Mac เพราะ Touch ID นั้นสะดวกกว่าเนื่องจากมือของผู้ใช้มักวางอยู่บนแป้นพิมพ์อยู่แล้ว Apple มองว่าปุ่ม Touch ID ตรงมุมจอเหมาะสมมากกว่าแต่มุมมองนี้อาจเปลี่ยนไปหาก Mac รุ่นใหม่ ที่มีหน้าจอสัมผัสออกมาในปลายปี สองพันยี่สิบหก หรือ สองพันยี่สิบเจ็ด เพราะหน้าจอสัมผัสอาจทำให้การใช้งาน Face ID ง่ายขึ้น ลองนึกภาพดูสิว่า ถ้าคุณสามารถแตะหน้าจอเพื่อยืนยันตัวตนได้ โดยไม่ต้องใช้ปุ่ม จะสะดวกแค่ไหน ซึ่งนี่เองที่อาจจุดประกายความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ผู้ใช้บางคนอาจเห็นด้วยกับ Apple ที่รักษา Touch ID ไว้เพราะมันง่ายและปลอดภัยในขณะที่คนอื่นอาจโต้แย้งว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องก้าวไปข้างหน้าเพื่อความทันสมัย ข้อมูลนี้มาจาก MacRumors เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot macrumors dot com slash สองศูนย์สองห้า slash หนึ่งศูนย์ slash หนึ่งหก slash mac face id ye away slash ซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือสำหรับแฟนๆ Apple คุณคิดว่า Apple ควรเร่งพัฒนา Face ID สำหรับ Mac หรือยังคงรักษา Touch ID ไว้ดีกว่า หรือว่าการล่าช้านี้เป็นเรื่องปกติในวงการเทคโนโลยี แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อให้เราพูดคุยกันอย่างมีสาระ